วันนี้เรามาถ่ายละคร
เรียกว่าถ่ายละครเรื่อง ชื่อเรื่องอะไรวะชื่อเรื่องมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
เรื่องมันชื่อมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
รับบทเป็นโบ๊ทครับ เพื่อนคุณเหน่ง
ใช่ส่วนผมก็รับบทเป็นเพื่อนคุณโบ๊ท
แล้วหนูรับบทเป็นใครอะ
เป็นเพื่อนของเพื่อนคุณโบ๊ทอีกทีหนึ่ง
เออโอเคหนูมาแค่นี้เหรอ
แล้วทำไมฉันต้องถือด้วยเนี่ย
ไม่มีค่าตัวนะเหมือนพี่เตนเข้าซึมซึม
ซึมนะ
ซึมอะ
น่าจะต้องซ่วมพี่ว่าซ่วม
ว้ายไม่ก้มซึมอ่ะเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดทุกคนบอกว่าเออไอสองคนนี้โมเดลเล่นสวัสดีค่ะ พี่เหน่งคะวันนี้เรามาทำอะไร
ไม่รู้มุกถามเหมือนมุกไม่รู้
เอาหนูก็ถามเป็นเชิงอะไร
อ๋อ มัน
เป็นแบบ
เป็นเวรายการ
มีกล้องเออโอ้ยอ่ะทำ
เวพีทีวีเฉย
งั้นเอาใหม่5 4 3 2วันนี้เรามาถ่ายละคร
เรียกว่าถ่ายละครเรื่อง ชื่อเรื่องอะไรวะชื่อเรื่องมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
เรื่องมันชื่อมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเอาล่าสุดเอาแพทล่าสุดเลย
ล่าสุด รักสุดท้ายของยัยจอมเหวี่ยง
อ๋อ
ล่าสุดนี่คือล่าสุด
vlog ค่ะ
มีล็อกนะมีล็อกนะ
vlog เลยนะโอเคนะ
คิดเมื่อกี้แล้วก็ถ่ายเลยอย่างนี้
นี่แล้วตอนนี้คือทุกคนขยันมากอะทุกคนในการทำ vlog อะพี่กันก็กำลังเช็คเทป vlog อยู่
ใช่ครับผม
เฮ้ยทำไมพี่หล่อจัง
ตามจริงผมเป็นคนหน้าตาดีนะหลายคนก็พูด
อ่ะเดี๋ยวข้ามไปเลยดีกว่า ข้ามไปคนอื่นเอา ลาเล่นพี่การรับบทเป็นอะไรเรื่องนี้
เออรับบทเป็นใครวะอ๋อโบ๊ท
อ้าวพี่รู้อะไรกันบ้างเนี่ย
รับบทเป็นโบ๊ทครับ เพื่อนคุณเหน่ง
ใช่ส่วนผมก็รับบทเป็นเพื่อนคุณโบ๊ท
แล้วหนูรับบทเป็นใครอะ
เป็นเพื่อนของเพื่อนคุณโบ๊ทอีกทีหนึ่ง
เออโอเคหนูมาแค่นี้เหรอ
เราจะมาซ้อมกันหน่อย
แหมพอมีกล้องแล้วทำมาเป็นซ้อม
ถ่ายอย่างนี้เอาอย่างนี้จริงเหรอ
จริงๆ
เอาเลยจริงเหรอ
ก็เป็นอย่างเงี้ยทุกคนก็ตกใจอย่างเงี้ยแหละอันนี้ทางนี้ไม่อ่านบทเหรอคะ
อ่ะโอเค
บทมีสองประโยคอะไรอ่ะ
เฮ้ยพูดความในใจปะเนี่ยแล้วพี่กินข้าวสองกล่องเหรอ
ไม่เคยน้อยใจเหรอ
เป็นเด็กอ้วนดูไม่ดีเป็นเด็กที่ดีไหม ต้องอ่อยซะหน่อยครับ ช่วงนี้ผมเหงา
ได้ไหมครับผมเป็นเด็กพี่ได้ไหม
ไม่เอาครับ
อ้าว
เป็นเด็กไม่ได้ครับ
ทำไมครับ
มีรวยคุยครับ
ว้าย ช่องหนูเด็กดู
เสื้อครุยที่ดูรวยเป็นยังไง
มีเงินเราก็ชอบคุยกัน
ใช่
ใช่นะ
ใช่มี
ใช่
โหแฉเก่งแล้วนะ
นี่โชว์บรรยากาศในการทำงานวันนี้นะคะลืมบอกไปว่าเราอยู่ที่ชะอำ อ่ะแต่ว่าได้เที่ยวไหมไม่จ้ะทุกคนจะเห็นรูปใน IG นะว่าทำเหมือนชีวิตดีแต่จริงๆไม่จ้ะไปเปลี่ยนชุดละ
ไม่ได้ค่อยได้มาเที่ยวครับ ไม่มีคนมาเที่ยวด้วย
เราขายของหนักเหมือนกันนะช่วงนี้
ผมไม่ได้ขายของครับผมไม่ได้พูดสักคำแล้วผมโสด
เฮ้ยเริ่มจริงๆ
แต่ว่าผมก็เหงาเหงาเลย ต้องดูแลสุขภาพถูกปะ
<laughs> เราโสดไหม
ฮะ อะ โสดครับ
เออพี่ชายโสดค่ะอ่ะเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดทุกคนบอกว่าเออไอสองคนนี้มัวแต่เล่นอ่ะเอาไปถือสิ
วันนี้ผมยึดรายการแล้วนะฮะ
mookworranit ไอเหน่งวรนิษฐ์อ่ะพี่เหน่งพูดไปคนเดียว
ไอ้
ฉันมาทำอะไรที่นี่
นี่มีสองคนนี่ก่อนก็สองคนอันไหนก่อน
เปลี่ยนชุดแล้วจ้า
ไม่มี budget ให้นะ
เมื่อกี้เราคุยกันถึงเรื่องอะไรอยู่นะ
อะไรนะ ไม่รู้เรื่องเลยอะไรนะ
อะไร
ไม่ใช่ไม่ได้นินทา
ไม่นินทา
ว้าว
เสื้ออะไรพี่ไม่เห็นเหรอ
ลักษณะมันคล้ายๆมัน
เกงใน
texture กางเกงในเหรอ
ไม่กางเกงแบบกางเกงสั้นอะไร
อ๋อเหรอ
เอ้ยแต่ว่าพูดถึงว่าเรามาทะเลอะมันควรจะมีซีนเหมือนที่เกาหลีที่แบบพระเอกแบบว่าอาบน้ำ
แบบก่อนลงสระอย่างเงี้ยเหรอ แล้วก็ไปล้างตัวเหรอ
เออต้อง six pack six pack
อยากดูเพื่อนพระเอกปะล่ะเพื่อนพระเอก
เป็นพระเอกเป็นไง
เดี๋ยวโฆษณานี่แอลกอฮอล์เข้าเลย กินแบบนั้นได้แบบนี้ครับ
กินเบียร์ทุกวัน
แล้วทำไมฉันต้องถือด้วยเนี่ย
ไม่มีค่าตัวแล้วเหมือนพี่เตพี่เตคราวที่แล้วนะ ถ้าสมมติได้ค่าตัวเยอะก็จะ
ไม่ค่า
มีกลัวหัวเราะให้
ก็ตอนเนี้ยก็คือค่าตัวไม่เยอะก็คือถือนิ่ง
อ๋อโอเค แต่ว่า
แต่ถ้าเกิดสมมติว่าๆ
20,000เริ่ม20,000
เริ่มมี dolly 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 วงกลม
เริ่มมีเข้า
dolly วงกลมอย่างงี้
ถ้า100,000เริ่มเป็นโดรนแล้ว
ใช่100,000พี่จะบินขึ้นไป
อ๋อทำไมทุกคนหิวเงินมาก ทุกคนแบบร้อนช่วงนี้ทุกคนร้อนเงิน
30,000
เออ
ลงบันไดลงบันได
ลงได้
นี่
dolly แบบเนียน
พระเอกร้อนเงินใช่ไหมนี่ก็ร้อนเงิน
ๆแม่
นิดหน่อยนิดหน่อย
แม่ทำอะไรอ่ะนวด
อุ้ย
จะรับสอง job รับสอง
รับงานฮะ
อันนี้เป็นนวดแบบคอร์สแบบ basic มันจะมีคอร์ส advance
ใช่
มันจะลงต่ำหน่อย
แต่ว่าแม่เขา
แต่ว่าก่อนที่จะเข้าคอร์ส advance เนี่ยเขาจะมีเตรียมคำถามมาก่อนว่าแบบพิเศษไหมครับ
ทำไมเรารู้จักเรารู้เยอะจังเลย
เออเห็นไหม
พี่เน่งเสียภาพเราปะเนี่ย
ไม่พี่ไม่รู้พี่อ่านพันทิป
ไม่ใช่มาบอกให้มุกตัดออกนะ vlog มุกไม่ตัดนะ
พี่อ่านพันทิป
จะต้องอย่างนี้
อะไร
นี่จงซอกแม่เอาอย่างนี้อาบน้ำอย่างนี้
อาบน้ำยังไงให้เซ็กซี่อย่างนี้
ดูปวด
ต้องให้ดูเศร้า
เหมือนไมเคิลแจ็คสันเลยมุกต้องการอะไรจากพี่ พูดแค่นี้เลย ไม่หันมาอีก นี่คือ vlog นะฮะ นี่คือ vlog นะเนี่ย
มุกต้องการให้พี่ถ่ายรูปให้ อยากให้ดูเหงาเหงาๆเหมือนว่ามาเที่ยวแบบเหมือนไม่ได้มาถ่ายแล้วไม่ได้มาทำงานอ่ะ ให้ดูแบบว่าเหงาเหงาๆเศร้าซึมมาเที่ยวแบบว่าหวานหวานๆอ่ะ
แล้วคือ fake ทำไม อย่างนี้ได้เลยเหรออย่างนี้ได้เลยเหรอ
อย่าเรียกว่า fake เรียกว่า brief เรียกว่าผ่านการ brief
อ๋อ คือเมื่อกี้พี่ไม่ได้กลั่นกรองโทษทีพี่มันออกมาเลย มันออกมาจากใจพี่เมื่อกี้
ก็ออกมาจากใจแล้วนะถึงแย่
ไปไปไปแล้ว
หนูจะนั่งตรงไหนดีพี่เหน่งนั่งให้มันดูแบบว่าเศร้าซึมซึม
ซึมนะ น่าจะต้องซ่วมพี่ว่าซ่วม
ว้ายมันซ่วมซึม
ถึงแม้ผมจะรู้สึกว่าผมโดนบังคับขืนใจ ที่จะต้องถ่ายรูปให้น้อง แต่ว่าในส่วนของน้องนั้นต้องมีรูปลงทุกวัน เพราะว่าเป็นคนติดโซเชียล
ลงวันละ2รูป มันก็ไม่ได้เยอะปะ
พี่ลงอาทิตย์ละ2อาทิตย์รูป
แล้วลงกับลูกค้า
เฮ้ย ไม่มีด้วยลูกค้าช่วงนี้ ลง
ซึ่งลูกค้าเข้าได้
เข้าได้
เข้าได้ในส่วนตรงนี้เลย
ในส่วนตรงนี้เลย
แต่ว่าวันนี้
อะไร
เห็นแดดจ้าๆแบบเนี้ย แต่เรายังผิวดีอยู่ เพราะว่าเราใช้ ตัวนี้
sunblock ตัวนี้นะฮะ sunblock ตัวนี้นะฮะ
เห็นไหม เข้าได้เราโชว์ให้เห็นก่อนว่ามันสามารถไปกลับไปพักบ้างเหอะไม่เหนื่อยหรอถ่ายละครอะไป
ใช่แต่ว่า
กลับไปพักค่ะ แล้วพี่เหน่งเมื่อไหร่จะกลับ
พี่ยังเหลืออีกซีนหนึ่งไงมุก
แต่มุกเสร็จแล้วนะ
อ้าวแล้วซีนนั้นเขาไม่เอาแล้วเหรอ
เขาซีนที่เราถ่ายด้วยกันนะ
เขาเอาอยู่มุกเขาเอาอยู่เขาไปหาที่ได้แล้ว
ไม่ใช่มุกเปลี่ยนชุดมาแล้วเนี่ยไม่ได้เขาไม่เอาแล้ว
มันเปลี่ยนมันต้องเปลี่ยนชุดอยู่แล้วเพราะว่ามันคนละ day กัน
มุกเปลี่ยนเป็นชุดมุกเลยนะ ไม่ต้องอย่ามาหลอก
ที่มันได้
ไม่ใช่คนหลอกง่าย
เพราะว่ามุกชอบไปหลอกคนอื่นไง
เฮ้ย ปิดแล้วลาเลยดีกว่า
แค่นี้เหรอ
แค่นี้จริงๆมันได้แล้ว
มันได้แล้วเหรอได้บุญแล้วเหรอ อ่ะโอเค
พี่เหน่งฝากผลงานค่ะ
ก็ฝากเรื่องนี้ด้วยนะครับซึ่งชื่อเรื่องไม่รู้จะชื่อเรื่องอะไร
เรื่องละชื่อล่าสุดเคาะแล้ว
ก็ฝากเรื่องรักสุดท้ายของยัยจอมเหวี่ยงด้วยนะครับก็จอแนเร็วๆนี้ทางช่องวัน31ครับแล้วก็ฝาก YouTube 1NN ครับฝากไปดูมีทุกอย่างที่สนุกกว่า mookworranit แน่นอน
ว้ายแรงมากอ่ะทำท่าหน่อย1 2 3 มุกวาลานิ
มุกวรณิต
ดบายบาย
พี่ใช้งานพี่หนักเกินไปแล้วนะ3เทปแล้วนะ
ไม่หนักหรอกนะ ก็มุกอะบอกว่ามุกจะไปให้พี่เหน่งฟรีพี่เหน่งไม่ใช้งานสักทีพี่เหน่งอ่ะ
ฮะ
อ๋อ
อ้าวนี่พี่ไง
อ๋อพี่เองเอาพี่เอง
นี่พี่เองมุกพี่เอง
โอเคโอเค
โอเค
บายบายค่ะ